รถตัด TIGER ก็มานะฮะวันนี้ครับ มาเตรียมจัดเตรียมสถานที่นะฮะ TIGER มาจากพิษณุโลกครับ ดับเบิลยู สองห้าศูนย์นะฮะ เครื่องยนต์คัมมินนะฮะ สองร้อยหกสิบแรงม้าครับ เล็กกระทัดรัดเลยฮะ จอดอยู่ข้างกับ พัฒนกิจหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ที่อย่างน้อยก็ เอ็มพวกวิ่งเตี้ยตัวอย่างล่าง ตัวอย่างหน้าก็ไงว่า ก็ของยิ่งก็เลยว่าก็ก็
ฮะ
ที่ก็เลยว่ามันก็มันไม่เกิดผล
นี่ครับมาสัมผัสใกล้ชิดกับ TIGER ครับ ดับเบิลยู สองห้าศูนย์นะฮะ รถตัด คนไทยประดิษฐ์เองครับ
อืมนี่น่าจะ
หม้อน้ำขนาดใหญ่นะฮะ โอ้ มีอะไรแตกต่างจาก เอ็ม หก บ้างครับช่างครับ
แตกต่างเบิด
มีอะไรแตกต่างไหมครับ
แตกต่างหมดทุกอย่าง
อ่า เป็นระบบกึ่งไฟฟ้าใช่ไหมครับช่างครับ
นี่เป็นระบบไฟฟ้าหมด นี่ปั๊ม
โอ้
เอ็มหกมันเป็นเป็นชั้นเชือกแกนนะนี่เป็น ปั๊มนอนเป็นซิกแบงค์เหรอ ซิกแบงค์เมื่อในตระกูลวาว
โอ้ เหรอโอ้ระบบดีอ่ะ
ซิกแบงค์เมื่อใน เคสไว้ทำ
อืม
เป็นเป็นนอน ตัด
อืม
ตัดเขา
เออกระทัดรัดดีว่ะ
ว่าเป็นเข้าไปมันตรงนี้อย่างนี้หรอ นี่เป็นรุ่นใหม่วะ
น่าจะแมน เครื่องขมิ้นเนอะ
แล้วก็อุ้ยว่า
กอง นี่กองน้ำมันเครื่อง
แต่มันน่าจะดีกว่า เอ็ม หก
อืม
แต่ก็สู้เคส เอสมา อันนี้มันอันนี้
เนี่ยตัววัด ตัววัดแรงดัน โอ้ดีว่ะ คือไปเบิ่งเครื่องดิสิ
โอ้ยขึ้นมาเริ่มก็
ซอก ซอกแซกเลย ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ครับ รถตัด TIGER นะฮะ ชุดลูกกระโดดจะ service ง่ายครับ โอ้ ไม่เกะกะครับสะพานไฟก็อยู่นี่นะฮะ ออกแบบได้ service ได้ง่ายครับ หม้อน้ำก็ใหญ่ดีครับ TIGER ครับเสือน้อยครับเสือน้อย
แต่ระบบ ขึ้นไปดูแล้ว
จอยติ๊ก นี่ โอ้หน้าจอใหญ่ครับ
ป้ากำมะยี่เลยว่ะ
หัวเก่ง วี ไอ พี
ฮะ
นี่สวย ระบบมันนะ
เอาเฮ้ย ไฟมันขึ้นละ อันนี้
อืม
มันเปิดเลย
เออ โอ้สุดยอด
มีไม้อันนี้นะนี่ว่า
โอ้ เบรกคัตเตอร์สับท่อน รอบเครื่อง โอ้สุดยอดอ่ะ
อืมทันสมัยว่ะ ทันสมัยกว่า เคที่กว่า แต่ว่า